สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้น้องต้อยตำเมี่ยงเด้อ อันนี้หมากเขือข่ายเด้อที่น้องต้อยตำใส่เด้อ อันนี้ก็หมากเดื่อเด้อ มากินนำกันเด้อจ้า FC ทุกคนมากินตำเมี่ยงนำน้องต้อยเด้อจ้า สบายดีจ้า เบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้น้องต้อยสิมากินตำเมี่ยง ตำแล้ว น้องต้อยตำแล้วถ่ายแล้ว แต่ว่าพอสิมาเฮ็ดอีก ผิดพลาดทางหน่อยหนึ่ง ก็เลยเฮ็ดแบบนี้เด้อจ้า ตอนตำน้องต้อยก็ถ่ายแล้ว แต่บ่ได้ อันนี้เป็นมะเขือข่ายที่เฮาเก็บเมื่อวานนี้เด้อพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นหัวไชไคหรือว่าตะไคร้เด้อ มะเขือข่ายนี่ เจ้าสิไปตำใส่หมากหุ่ง ตำอีหยังเนาะ ตำแจ่วก็แซ่บ หมากเดื่อกำลังกินไปเลย พอดีกินแซ่บเลย ตำเนี่ยก็สิตำ ตำไปเลย มะเขือข่าย มะนาว แซ่บ มีอย่างเด้อ คิดอยากหลายมื้อแล้ว แต่ว่ายังบ่ได้กิน ก็เลยมื้อนี้ถือโอกาสได้กิน แกงมะเดื่อ แซ่บ มาเด้อ FC ทางไกลทางไกลเด้อ กินเมี่ยงบักเดื่อน้องต้อยเด้อจ้า ข้างหลังเฮือนนี่เป็นเฮือนเอื้อยเด้อ แซ่บ ลมพัดเย็นๆ กินมะเขือข่ายนี่น้องต้อยแซ่บ ตำอันนี้สิตำส้มๆหน่อยหนึ่งเด้อ ก็กินกับมะเดื่อเนี่ย เพราะว่ามะเดื่อมันผาดเนาะ ผาดตัดส้มเนาะ ก็สิแซ่บเลย ถ้าใผอยากเฮ็ดกินก็คือใส่หมากเผ็ด กระเทียมเนาะ ใส่กระเทียมหมากเผ็ด แล้วกะ ทีแรกเราก็ตำหมากเผ็ดกับกระเทียมก่อน ตำพอมันแหลกแล้วเราก็จะเอาหมากเผ็ดใส่เด้อ สิเอาหัวสิไค หัวสิไคเราสิซอย ซอยหน่อย แล้วเรามาตำหัวสิไค ตำให้มันมุ่นๆ ก่อน มุ่นๆ แล้วเราจะเอาหมากนาวบีบใส่ ปลาแดกใส่ แล้วเราก็มาหยวกๆ จักหน่อยหนึ่ง แล้วเราก็จะมาซีมเบิ่งเนาะ ใส่ผงชูรส ใส่น้ำตาล ตามไผมัก แต่น้องต้อยบ่ได้ใส่เด้อน้ำตาล ใส่ปลาแดกแซ่บแฮงแซ่บ มื้อนี้บ่ได้เข้าป่าเลยมื้อนี้ แดดก็ฮ้อน อากาศก็ฮ้อน กินส้มแซ่บ มะเดื่อกำลังกินเลย เฮาก็กินน้อยๆ มันกินพอดีแซ่บ หย่ำกรอบๆ เลยนะ ยางมันนี่ก็บ่เป็นหยังเด้อ ยางหมากเดื่อเด้อ ตะกี้ยางมักเดือที่ตอนน้องต้อยยังน้อยนะพี่น้องเนาะ น้องต้อยไปบักเอายางมันเอาผ้าพันปุ๊กไปนึงแล้วก็ เอายางมันเอาไปติดจักจั่น เอาอันน้ำมันยางค่ะนะ กกมันยางเอาอันน้ำมันยางใส่ ไปติดจักจั่น มันบ่กัดเด้อยางมันเด้อ แต่ว่ามันติดมือติดหยังแล้วมันเหนียว แต่มันบ่เป็นพิษเด้อยางเด้อเด้อพี่น้อง เริ่มเผ็ดแล้วแหละตัวเองตำเผ็ด แซ่บ ต้องได้กัดเด้อ อ้าวเนาะจะได้เป็นว่าอ้าวน้องต้อยคือกัดเอาเพราะว่ากินบักเลือต้องกัดเด้อ ถ้าบ่กัดมันก็บ่เข้ากัน ต้องไปกัด แซ่บเนาะ เข้ากันขนาดเลย ตำเมี่ยงมักเลือก แซ่บเนาะ เผ็ด <laughs> ตัวเองตำเผ็ด ຈາງໄໝ? ຫຍ້ຳກິນຕົວມັນກໍຫວານ ຫວານມັນ. ຫວານມັນເດີ ເພາະໝາກເດື່ອນີ້ມັນອອກຫວານໆ ມັນໆ. ຢູ່ໄທກໍກິนຄືກັນບໍ່ กินเมี่ยงໝາກເດື່ອ? ແຕ່ຢູ່ລາວກິนແບບນີ້ເນາະ ຕຳແຈ່ວຜົງກໍໄດ້. ແຕ່ມັນກິນແລ້ວມັນຢາກສະໝັກເນາະ ມັນຜາດ ກໍຕ້ອງຕຳໝ້ຽງ ມາຊິໄຄໃສ່ປາແດກໃສ່ຫຍັງ ອອກສົ້ມໆໜ້ອຍໜຶ່ງ ມາກິນກັບໝາກເດື່ອແລ້ວເຂົ້າກັນອຳລຳເລີຍ ເພາະວ່າມັນຊິບໍ່ຜາດເລີຍໝາກເດື່ອ ໝາກເດື່ອມັນຢາກຜາດເນາະ. ເວລາກິນມັນກໍບໍ່ແຄ້ນອີກພີ່ນ້ອງ. ມາເດີ ແຊບໆ ນ້ອງຕ້ອຍເດີພີ່ນ້ອງ. ຖ້າ FC ຢາກກໍເຮັດກິນຄືນ້ອງຕ້ອຍເຮັດເດີ. ແຕ່ວ່າໝາກເດື່ອກໍມີເດີ ຢູ່ປະເທດໄທເດີ ໝາກເດື່ອນີ້. ຖ້າໃຜບໍ່ມັກເຜັດກໍຄືໃສ່ເຜັດໜ້ອຍໜຶ່ງ ວ່າຫົວສີໄຄນີ້ມັນກໍເຜັດແລ້ວ. ແຊບເນາະ. ແຊບ.
แซ่บพี่น้อง น้อยๆ มันใจมันสีชมพูเด้อ เผ็ด <laughs> ก็อยากซีดซาดซีดซาดหน่อยเด้อ เผ็ดเด้อ คลิปนี้น้องต้อยก็ลาพี่ลาน้องไปเลยเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม น้องต้อย คำม่วนแหน่เด้อจ้า เผ็ดแฮง คลิปนี้น้องต้อยก็ขอบคุณ FC ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อจ้า คลิปนี้น้องต้อยก็ขอปากคำว่าสบายดี บาย พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า บาย